เอาครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่อะไรนะครับผม
Check Up 77ครับ
ไม่ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับทีมงาน Check Up 77 โดย คุณแท็กนะครับผมแท็กหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ถามคุณถามคนข้างหลังนู่นครับ
เอ้า
อ๋อแท็กใช่ไหมครับอ๋อโดยทีมงานพี่แท็กนะครับผมเป็นเจ้าของกลุ่มประมาณ
ใช่ใช่
6 กลุ่มนะอย่างที่รู้กันฮะเจ้าของกลุ่มอะไร กลุ่มโป๊ วันหนึ่งส่งเป็นว่าเล่น100 พันคลิป20คลิป
กลุ่มรถครับกลุ่มรถรถครับรถครับ
เอากลุ่มรถอ๋อผมไปผิดกลุ่มครับขอโทษทีขออภัยโทษด้วยครับผม
ครับครับครับ ครับ
สติกเกอร์ที่ทุกท่านเห็นนี่นะฮะไม่ใช่เป็นสติกเกอร์แค่สติกเกอร์กลุ่มอย่างเดียวนะครับผมเป็นสติกเกอร์เรืองแสงนะฮะเรืองแสงนี่สามารถไปทำอะไรครับเอาไว้ล่อตาตำรวจครับผมเวลาเข้าด่านตรวจเนี่ยถึงจะเป็นรถซิ่งแต่งเว้าหน้าเว้าหลังตำรวจไม่สนใจฮะสนใจสติกเกอร์เพราะเจ้าของกลุ่มนี่เป็นเด็กโยนเด็กเดินเด็กดูแลของผมนะครับผมจ้างเขาเดือนละ2 ล้านตอนนี้เขาก็ถ่ายกล้องให้ผมอยู่นะไม่สามารถออกหน้าออกสื่อได้นะครับผมเขาชื่ออะไรแท็กใช่ไหมแท็กพี่แท็กนะครับผมนะยังไงก็ฝากสภ.ทางนี้ด้วยนะครับผมตรวจรถคันนี้ด้วยจำทะเบียนด้วยครับ นี่นะฮะ ฝากไปนิดนึงฮะเอาไปบำบัดทีฮะผมไม่ไหวแล้วเอ้าปิดกล้องสิเอ้าถ่ายอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะฮะ ตอนนี้เป็นเจ้าของโรงงาน WY โดยตรงเลยนะฮะ มาถึงบ้านเรานะฮะ นี่ครับ
สวัสดีครับโอ้โหชอบมาถ่ายตอนที่ผมทำอุปกรณ์เนี่ย ครับอะไรครับ
สภไหนรีบมาด่วนนะฮะ นี่กำลังทำอุปกรณ์อยู่ด่วนเลยนะฮะ
โอ้ มาเลยครับผมอยากโดนจับมากเลยครับ
อยากโดนนะฮะอยากโดนมากเลยนะฮะ
จริงครับผมว่าแหละครับผมล้อเล่นนะครับที่พูดไปเมื่อกี้คือเรื่องล้อเล่นครับ
ครับ
นะล้อเล่น
โอเคครับ อันนี้มาเยี่ยมเยียนเรานะครับ
เอามาเยี่ยมครับผมอันนี้น่าจะมาเยี่ยมเป็นวันสุดท้ายครับพรุ่งนี้น่าจะติดคุก
ที่อู่ ฮะ เฮ้ย ไม่เอาดิ
ติดคุกกันเนี่ยแหละไปด้วยกันเนี่ย
<laughs> ไม่เอาดิ โอเคครับ โอเค ฝากติดตามช่องเจ้าพ่อทรงหมากด้วยนะครับใน
ครับผม ในไหนก็ได้ในช่องคลอดในโรงแรมใน
เฮ้ยช่อง YouTube
ช่อง YouTube เอ้ย YouTube ไม่มีแต่เพจ
มีในเพจนะครับ
มีแต่เพจเพราะว่า
ฝากเพจนะครับ
YouTube โดนไอ้พวกนายทุนโกงมาเยอะ
เอาครับ
ไม่อยากพูดเยอะพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเป็นข่าว
โอเคครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะได้พบกับตัวตึงเยาวราชด้วยกันนะฮะ
เอ้ย เจ๋งเลยนะคนนี้ได้ข่าวว่าเดินแบบตืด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 เลยเต้นอย่างเดียวคนนี้
นั่นแหละเรามาคุมโรงงาน WY เราเลย
โอ้ย
จริง
เป็นเด็กเดิมผมได้เลยตำรวจไม่สงสัยด้วยนะเพราะทรงเขานี่ลักษณะการเดินนี่ไม่มีใครแบบสังเกตพฤติกรรมเขาได้
ได้เลย ไม่สงสัยเลย ใช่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  ซื้อไอติมหนึ่งแท่งแถมหนึ่งอัน
เฮ้ย พี่คุยกับผมไหมเนี่ย
แถมถุงคุยอยู่
อ๋อ อ๋อคุยกับผมใช่ไหมอ๋อ
ไม่คุย ไอติมแถมถุงไม่ใช่แถมอย่างอื่นไม่ได้แถมอย่างอื่น
โอเคโอเคอ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคครับยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
เจ้าพ่อทรงหมากหรือทรงเจ้าพ่อเรานี่เอง
ใช่ครับผม
ครับ
ชื่อนี้ไม่เคยเปลี่ยนฮะขนาดติดคุกมา 2-3 รอบก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อนี้
โอเคจำหน้าไว้นะครับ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 
ผมล้อเล่นครับผม ครับผม ไอ้ซองอันนี้นะพี่ความรู้สึกอะพอเหยียบกดลงไปปุ๊บมันวูบไปอย่างนี้เลยจากตอนนั้นที่กดมันจะ แล้วค่อยได้กลางๆปลายๆ
ถูก
แต่ตอนนี้พอเราเหยียบเนี่ย วูบมันวุบไปเนี่ยฮะผมแตะนิดเดียวมันวุบไปอย่างนี้แล้วมันวุบไปนะ
ระวังระวังเขาเลี้ยวเลย
มันจะชนตูดเขาแล้ว
นี่ถ้าเกิดติดปีกคือบินได้เลยนะเนี่ย
บินได้เลยพี่คุยกับผมไหมเนี่ย
บินได้เลยนะฮะ คุยกันอยู่เนี่ยนะ
คุยกับผมใช่ไหม
คุยอยู่นะครับ
คุยอยู่ อาการรถตอนนี้ผมว่าน่าจะเข้าโรงพยาบาล ICU นะ ไม่คนเนี่ยคนขับเนี่ยแหละ
โอ้ คือ
ดูขับดิโอ้โห
รถถ้าอยากแรงนะ
ปีป๊าดปีป๊าด
รถอยากแรงต้องมาที่
เฮ้ย มีผัวหรือยัง
ใจเย็นใจเย็นไม่มีผัว
อ๋อน้องเขาไม่มีผัวน้องไม่มีผัว ไปได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ตายห่าแล้ว
ตายคือ
เปิดกระจกทัก
อ๋อเปิดกระจกแล้วอันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย อุ้ยมีหลักฐานครับยังไงก็ฝากสภ.แถวนี้ไปด้วยนะครับผมลงตรวจบ้างก็ดีนะครับผมนะฮะอุปกรณ์ครบครับผม
ยำพร้อมยำพร้อม
ยังพร้อมกองขาด
ยำพร้อม
อ๋อกองขาดไหนนะหน้าตากองขาดก็นะ
ดูใกล้ดูใกล้
โอ้เนี่ยขาดเลย
โอ้ย เละเลย ถ้าผมขโมยกลับบ้านมานี่พี่ร้องไห้ไหม
ร้องครับ ตามถึงว่า
กูก็มาให้เขาซ่อมรถฟรีไม่ว่ากูมาขโมยของผมอีก
เออ
ถ้าเกิดจะขโมยแล้วนะฮะขโมยเขียงนี่ดีกว่าครับฝากสภ.
โอ้เนี่ยอันนั้นหาไว้หางูนะเนี่ย
บุรีรัมย์ที่ลำลูกกาด้วยนะครับ เข้ามาตรวจสอบบ้างนะฮะอู่เนี่ยดูดิ เราเล่นครับผมเราเล่นนะเราเล่นอันนี้แกก็ยำพวกซอยจุใช่ไหมพี่ที่คนชอบกิน
ใช่ ใช่
นะซอยจุ
ซอยจุหรือ ถ้าซอยเยอะๆก็ซอยถี่ๆไปเลยฮะ
แถวนี้ก็ซอยถี่
เอาที่สบายใจเลย
เอาที่ เจ้าของอู่เอาแล้วเจ้าของอู่บอกเล่นกูแล้ว
มาไม่ทันแล้วมุกมาเยอะจัด
อันนี้ก็จะเป็นรถผมนะฮะนี่รถผมก็ผมใช้มาประมาณ70กว่าปีแล้วตอนนี้ผมอายุ24โอ้โหอายุโคตรเยอะนะอันนี้ก็เป็น Camry Hybrid ปี 2012 นะครับผม โอเคยังไงเราก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ดีกว่าสำหรับวันนี้ผมลาไปติดคุกก่อนสวัสดีครับ